1,800ทุกคน ตู้ 1,800 แอบเห็นโคแมน ทุกคน มีโคแมน
ที่นี่มี Pop Mart ด้วย นี่
เป็นแบบเช็คการ์ดไม่แกะซองนะคะทุกคน หรือตัวอะไร1 2
ก็บอกเลยว่าล้มละลายแน่นอน สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ กิ๊กนักเขียน Chill Chill Japan นะคะ
แนนนักเขียน Chill Chill Japan ค่ะ
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆชาว Chill Chill Japan มาทำอะไรกันคะ
เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาบุกโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองที่อาโนโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสอง
แล้วก็อาโนโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองนะคะ ตั้งอยู่แถวๆบริเวณหนองจอกนะคะ
ที่นี่มีสินค้าที่น่าสนใจมากมายเลยเนาะทำให้วันนี้พวกเราต้องมาบุกถึงโกดังกันเองเลย
ใช่ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนสินค้าญี่ปุ่นมือสองอยากตามเรามาดูนะคะ ว่าแบบมีของดีของเด็ดอะไรที่ขนจากญี่ปุ่นมาถึงที่นี่ในราคาถูกมาก เดี๋ยวต้องตามเราไปดูนะคะ
ว่าจะมีอะไรบ้าง มีสินค้าอะไรที่น่าสนใจ และมีการเปิดปิดร้านยังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูกันเลย
โอเคค่ะ ตามเรามาเลย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับเจ้าของฝั่งไทยนะคะ คุณซูซูกิค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณซูซูกินะคะ แนะนำโกดังอโนเล็กน้อยค่ะ
ผมชื่อซูซูกินะครับ เป็นเจ้าของโกดังนะครับ โกดังชื่ออาโนนะครับสินค้ามาจากจังหวัดชิซุโอกะ จากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ ก็สินค้าก็จะมีหลายอย่าง มีเฟอร์นิเจอร์ มีของเล่นอะไรต่างๆ
เวลาวันเวลาเปิดปิดอย่างเงี้ยเรามีกำหนดยังไงคะ
ก็ปกตินะครับโกดังก็จะมีช่วงขายปลีกนะครับ เป็นช่วงๆก็สัก10 วันนะครับ เป็นช่วงขายปลีกนอกนั้นก็เปิดโกดังอยู่แล้วก็มีการขายส่ง
อ๋อมีทั้งขายปลีกขายส่งเลยวันเวลาอย่างที่บอกมาค่ะ
ใช่ครับ ใช่
บางทีไม่แน่นอนถูกต้องไหมคะ ก็ให้ตามในเฟซบุ๊ก
ใช่ครับ
ค่ะ หรืออีกอย่างนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาที่อโนได้
ใช่
ใช่แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูสินค้าข้างในกันค่ะ
ตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซนของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์จากญี่ปุ่นโดยการขายของที่เนี่ยก็จะเป็นการขายตามชิ้น ราคาก็จะเป็นชิ้นของชิ้นนั้นๆเลย ก็จะมีราคาติดอยู่ อย่างเช่นเตียงตัวนี้ค่ะก็จะประมาณ
นี่
3,000 บาท นอกจากเตียงก็ยังจะมีเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นพวกตู้ชั้น แล้วก็พวกกรอบเฟอร์นิเจอร์ของโมเดลแบบนี้
เอา
ด้วย
ตู้โชว์โมเดล
ราคาไม่แพงเลย150
เลิศ
บาท
150 บาท
อย่างตู้นี้ก็300 บาทเอง ราคาเบาๆหยิบจับได้ โต๊ะญี่ปุ่นแบบนี้ก็แค่300 บาท
แต่แล้วฉันจะได้โต๊ะกลับบ้าน
ส่วนโต๊ะสวยๆแบบนี้850 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราเดินก็ไปดูข้างในเดี๋ยวก็จะมีพวกโต๊ะเครื่องแป้งและอื่นๆอีกมากมายเลย โดยสินค้าที่แต่ละช่วงอ่ะจะไม่เหมือนกัน สมมติอย่างช่วงนี้ที่เขาเปิดขายก็จะมีเช่นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องครัวเซรามิกพวกนี้ มันก็จะมีช่วงนาทีทองอีกที่เขาจะเปิดขายพวกเกี่ยวกับตุ๊กตาโมเดล figure แล้วก็กระเป๋าเสื้อผ้าประมาณนี้ค่ะรองเท้าอย่างโต๊ะตัวเนี้ยถ้าเราไปซื้อจริงๆอ่ะอาจจะแพงมากเลยอ่ะ7,000 8,000ถึง10,000แต่ราคาที่นี่แค่1,500 บาท
โอ้โหถูกเวอร์
ของที่ถือว่าอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีเลยนะ
ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้ติดลูกค้าจองแล้วดูตู้เสื้อผ้าสวยมาก
อุ๊ย1,800ทุกคน
1,800 บาท
ตู้1,800คือถ้าลูกค้าไม่จองเนี่ย แอดมินเอาแล้วนะเนี่ย เอากลับบ้านแล้ว
ตู้เสื้อผ้ามาดูข้างในค่ะ จะเป็นแบบนี้ในราคา 2,000 บาท
โอ้โห แข็งแรงด้วยนะ
ใช่แน่นด้วยเมื่อกี้ดึงออกมา
1,800อันนี้ตู้อะไรตู้รองเท้า
อันนี้ 1,800ค่ะ
น่าไปไว้ที่บ้านมากเลยค่ะทุกคน ได้2ชั้นน่ะ แล้วแบบ
ชั้น
เป็นความจากญี่ปุ่นน่ะเนาะ
ใช่
โอ้ยอันนี้น่าสนใจค่ะทุกคน ดูดิ เป็นลิ้นชักเก็บของอย่างเงี้ยดีนะ 4,500 บาทแถมเด่นดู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 ชิง เก๋มาก ไม่ได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะ ได้ฝั่งนี้อีก เธอ 4,500 บาท เห็นปะแล้วไม้ดีด้วยอ่ะ ดูดิ
ใช่
แข็งแรงมาก วัสดุของญี่ปุ่นดีจริงๆนะคะ อยากให้ลองมาดูกัน แล้วแบบคุ้มค่าคุ้มราคา 2,500 บาทจ้า เอาอะไรกลับบ้านดีคะโห
นี่ตัวนี้
ตัวนี้ดีอ่ะ
2,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูดีกว่า
เอากลับบ้านไหมน้องแมน
น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราลองดูข้างบนสิ โอ้
โอ้โห เฮ้ยดีนะ
ตัวนี้ดีมาก เหมาะสำหรับคนที่มีของเยอะ
กลิ่นดีด้วยอะชอบกลิ่นแบบได้ความญี่ปุ่นมากๆนี่ป้ายญี่ปุ่นยังอยู่เลยค่ะ
ใช่ใช่ นี่ป้ายญี่ปุ่น เห็นไหมคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นโซนของเครื่องครัว จะมีเครื่องครัวที่มาเป็นเซตเป็นกล่องเลย แยกชิ้นส่วนออกมาแล้วก็มี แล้วก็มีเครื่องอุปกรณ์แคมปิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดูซิว่าข้างในเป็นยังไง อันนี้ขายเป็นกิโลนะคะ
เปิดดูได้ด้วยเลิศมาก ขายเป็นกิโลเหรอคะ
ใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากิโลเท่าไหร่
งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูป้ายราคา
อ๋อ
ป้ายราคาติดอยู่ตรงหัวแถวของสินค้านั้นๆนะคะ
อ่ะ
กับตรงนั้นเห็นไหมคะ
อืมเขาจะเขียนบอกเลยว่ากิโลละเท่าไหร่ Hello Kitty ด้วย ของมาจากญี่ปุ่นนะคะ ลิขสิทธิ์แน่นอน
ใช่
เมื่อกี้กิโลละเท่าไหร่นะคะน้องแนน220 ป่ะ
กิโลละ220บาท
อันเนี้ยก็คือแบบเบาๆอ่ะ น่าจะแบบแค่ไม่กี่ขีดอ่ะทุกคน ได้ Hello Kitty อ่ะ
ใช
แบบมีฝั่ง่นี้ด้วย นี่เลิศปะแกฉันเคยแบบไปญี่ปุ่นแล้วฉันก็แบกกลับมา แล้วมันก็หนักมาก
แต่อันนี้คือเขาแบบให้เราเรียบร้อยเลย
อันนี้ ใช่ไม่ต้องแบกเองเลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องนี้ดูกันอันนี้คือ
เธอดู
กล่องอดัมอีฟคืออะไร
นี่ Adam and Eve จานค่ะเซ็ตจานสวยมาก
นี่สวยนะคะข้างในน่าจะมี
ชื่ออาร์พีตู
นี่ก็คือเป็นจานแบบนี้เลยสำหรับคนที่แบบเหมือนอยากได้ความฮารุฮารานิดนึงก็จะเป็นแบบนี้ได้เลยสวยๆเนาะสไตล์ผู้ใหญ่
มีมิกกี้เฮาส์ด้วยนะคะ แม่แม่น่าจะรู้จักกันดี นี่ดูนี่ แก้วมิกกี้เฮาส์น่ารักมาก เด็กๆ love แน่ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นสำหรับแบบแม่บ้านเนี่ย อุปกรณ์ทำอาหารในครัวค่ะ นี่หม้อต้มชีส อันเนี้ยก็ประมาณน่าจะกิโลหนึ่งอะแต่แค่แบบกิโลละ350 350ได้หม้อต้มชีสทุกคน คือแบบเวอร์อะอุปกรณ์แคมป์ค่ะ อุปกรณ์แคมป์ อันนี้กิโลละเท่าไหร่นะคะน้องแนน พี่เขาบอกว่า
กิโลละ 270ครับ
กิโลละ 270
นี่270
ได้เต็นท์ญี่ปุ่นค่ะ
ใช่นี่
เนี่ย ก็คือแบบเพื่อนๆที่ชอบกางเต็นท์ญี่ปุ่นอ่ะจะชอบแบบเต็นท์ของยี่ห้อญี่ปุ่นมากเขาก็จะแบบว่าเหมือนปกติอ่ะเขาก็จะแบบซื้อที่ญี่ปุ่น ไปค้นโกดังที่ญี่ปุ่นซื้อเสร็จแล้วชิปปิ้งกลับมาที่ไทย อันนี้ก็คือไม่ต้องเสียค่าชิปปิ้งนะคะ มาเลือกที่นี่ได้เลย หยิบไปเลย ราคาก็ถูกด้วย นี่มีแบบเบาะรองนอนอย่างเงี้ยแบบเป่าลมได้ แอบเห็นโคแมน ทุกคน มีโคแมน ใส่เต็นท์น่ะ มาดูเอานะคะ อุ้ยนี่ไงนี่ก็โคแมน โคแมนเต็มไปหมดเลยนะคะ ใส่แคมปิ้งชอบแน่ๆ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวกกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้าใบเล็กๆไม่ใหญ่มากอย่างใบนี้ดูสิเป็นผ้าอย่างนี้เลยราคา900 บาทเองเผื่อใครต้องการกระเป๋าเดินทางราคาถูก
เอาแล้วนะคะ เราทำอะไรคะน้องแนน
จะมา unbox figure กล่องใหญ่กันค่ะไม่แน่ใจว่าข้างในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องลองดู
โอ้
ที่เราเห็น
มิกุจัง เขาแพ็คมาอย่างดีนะคะ อุ้ยแบบน่าสนใจไปหมดเลยอะ figure ตัวใหญ่อย่างนี้ขายยังไงคะ
ขายปลีก
ขายปลีกอ๋อเป็นกิโลเหรอคะ
กิโล
กิโล ลองชั่งดูได้นะ ถ้าลองชั่ง
ดูแฟนคลับของมิกุจังนะคะลองไปชั่งสิวางสิ
โอเคกี่บาท
340
ราคา340 บาททุกคนจับต้องได้ แล้วก็ที่ secret เลยสำหรับคนที่มาซื้อของเล่นที่นี่ที่นี่มี Pop Mart ด้วยนี่
เฮ้ย โม่แกะยังแกะยังเฮ้ย
ยังไม่แกะด้วย
เป็นแบบเช็คการ์ดไม่แกะซองนะคะทุกคน ได้ตัวอะไรหนึ่งสองสามวิว น้องคนนี้
น้องคนนี้ไม่ใช่น้อง secret
นี่มีสกูแพนด้าสเกลแพนด้า
มีซาริโออีกเยอะแยะเลยตรงนี้ก็ใช่ซาริโอเหมือนกันค่ะนี่
วันพีชทุกคน เจ้าหนุ่มหมวกฟางมีกระชับแองด้วยมีอะไรนะคะ
นี่มีซีวาเนียนครับ
เฮ้ย มีบ้านน้องแต่ยังไม่มีน้อง
นี่ เลยค่ะเยอะเลย นี่น้องน่ารักมาก มีบาร์บี้ด้วย
หายากนะจ๊ะ
เซตบาร์บี้
สายสับสนสายสับสนสายสะสม
1,200 บาท ได้ครบทุกคนในเซ็ต
ได้หนุ่มหล่อกลับบ้าน
ใช่ คุณผู้หญิงผมนุ่มมากเลยจริงๆ
โมเดลรถเล็กๆนะคะ อันนี้เลิศอ่ะ อันนี้มีสายสะสมในไทยอ่ะที่เขาสะสมกันแบบจริงจังมากนอกจากรถแล้วมาดูฝั่งนี้ ตุ๊กตาของเล่นต่างๆของเล่นญี่ปุ่นหรือแบบเธอคุณภาพดีนะจ๊ะไม่กองแกงนะ ตัวแทนแห่งดวงจันทร์เอาไม่ใช่ใช่ไหมคนละเรื่องอันนี้เป็นของเล่นเด็กๆอ่ะ
สำหรับคนที่มาซื้อของที่นี่แล้วถูกใจของอย่างพวกเราวันนี้ถูกใจของกล่องหนึ่งหิ้วกลับบ้านได้เลยแต่ว่าจ่ายเงินก่อนนะคะโดยที่เราก็เอาไปชั่งเลยจะมีพนักงานของทางที่เนี่ยค่ะชั่งให้แล้วการจ่ายเงินของที่นี่ก็จะมีการโอนผ่านธนาคารแล้วก็จ่ายเงินสดเท่านั้นยังไม่รับบัตรเครดิตก็สำหรับใครที่จะมาก็เตรียมเงินกันมาให้พร้อมเพราะบอกเลยว่าล้มละลายแน่นอน
โอเคค่ะสำหรับวันนี้น่าจะเต็มอิ่มจุใจแล้วนะคะชาว Chill Chill Japan ก็ขอลาทุกคนไปก่อนค่ะอย่าลืมกด
ขอตัวกันไปก่อนนะคะ
Subscribe กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ
ติดตาม ใช่แล้วก็ Facebook ของ Chill Chill Japan นะคะ
โอเคค่ะไปกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย